สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยมาเอาใจสาวๆหรือว่าคนใดนะคะที่ระบบขับถ่ายนะคะ ขับถ่ายยากนะคะพลอยมีตัวช่วยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ บาลานซ์ดีท็อกนะคะ ตัวนี้นะคะ ทานง่ายมากค่ะ ทานก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามาวิ่งเข้าห้องน้ำแบบอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะคือไม่ทำให้เรานะคะปวดบิดด้วยนะคะ ระบบขับถ่ายก็คือดีมากแล้วรสชาติก็คืออร่อยทานง่ายมากค่ะทุกคน ของมันต้องมีแล้วนะคะ
บาลานซ์เอฟไฟเบอร์ดีท็อกขับสารพิษสะสม สร้างภูมิคุ้มกัน ลดพุง ลดน้ำหนัก ถ่ายง่าย แก้ท้องผูก ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.รีวิวจากผู้ใช้จริงทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
เป็นดีท็อกที่แซมชอบมากหนึ่งคือทานแล้วนะคะไม่ปวดบิดนะคะทำให้เราขับถ่ายนั้นแบบว่าคล่องขึ้นแล้วก็สบายนะคะ
ตัวนี้จะช่วยเรื่องพุงยุบขับถ่ายดี ตัวนี้จะช่วยล้างสารพิษในลำไส้สามารถขับออกมาได้ทางเหงื่อได้เลย ทานง่ายเพียงชงละลายน้ำก่อนนอนแบบนี้เลยนะคะ
พอเราถ่ายไปปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าพุงเรายุบลง
รู้สึกว่าของที่เรากินไปเมื่อคืนเนี่ยออกไปหมดเลยละค่ะทุกคน และผิวพรรณก็ยังสดใสขึ้นอีกด้วยนะคะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ 2 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง